ด้วยวิธีที่เธอ สะใจเธอแล้วใช่ไหม สะใจเธอพอหรือยัง รักที่เธอทำ นี้จะเหมือนตาเมื่อเราสู่รัก
อย่าลืมไปลอยกระทงนะครับเนี่ย ไม่พร้อมเลยคนไม่พร้อมเอา เอาจริงวิมึงเอาจริงวิมึงเอาจริงเหรอมึงจะไปไหนวิมึงจะไปไหน ไม่เอาลำพังกูไม่แต่งผู้ชายก็กลัวอยู่แล้วไม่แต่ง คนมีผัวแหละคนมีผัวแล้วแต่งได้คนไม่มีผัวแต่งไม่ได้ดิยิ่ง
มึงจะพูดอะไรสักได้ไง บอกอะไรกันพี่ไปแล้วอากันอะ
ไปไหนต่อคะไปสวดมนต์จ้ะแล้วก็นอน เจ๊ลอยกระทงที่ไหนจ๊ะตัวเองเขาลอยกระทงที่ไหนกันนะลูกค้าเขาลอยกระทงที่ไหนกัน วัดปนา ที่วัดปนา เสียงเจ๊แหบเลย แล้วคงต้องช้ำใจ เพราะถึงอย่างไรเธอคงไม่กลับมา สิ่งที่เหลือที่ไว้ก็คือ ฮะ ทีมอะไรอ่ะ ไว้ก็เกินพอพิมพ์อะไรวะ อะไรวะ เออ ไงได้โดยไม่มีรำลา ก็คงได้รู้แล้วว่า เธอไม่เคย เธอยังมีเยื่อใย กับคนที่เธอเคยชิดใกล้และเขาเคยทำร้ายเธอคน
ที่ทนเจ็บช้ำ
ก็คงได้รู้แล้วว่า เราไม่มีความหมาย อะ
ชาลีโอ
เจ็บช้ำคือเรา แปลให้ค่ะเหงาเลยมาดูพี่ เหรอ เหงาเลยเหงาเลยมาดูพี่อ๋อ เจ๊กินข้าวยังยังเลย ยังไงครับ คืนนี้ไปลอยไหนอ่าที่วัดบ้านนาจ้า ยำกี่จานวิยำกี่จานวิยำกี่จาน แป๊บหนึ่งเนาะ
กดแล้วเราก็ปล่อยแล้วกดกดก่อน กดไว้แล้วก็พูด พี่ลูกค้ามาหาหนูหน่อย ไอตัวที่หล่นสองร้อยพี่ทอนให้หนูเท่าไหร่นะจำได้ไหม
เออ
ร้อยสี่สิบสามบาท อันนี้ค่าของร้อยสิบสามบาทใช่ไหม
ก็ไม่รู้จะไปลอยไหนอ่ะมันก็ไม่ได้อะไรมากมาย
ไม่ได้มันวุ่นวาย
ก็กลับ
สองร้อยลบหนึ่งสี่สามนะ
<laughs>
ตอนห้าสิบเจ็ดใช่ไหม ใช่ บินอะไรนะ อันนี้ปะ
คุณชอบกรีดตาข้างนี้มากเลยอ่ะ
Thank you จะลองเบอร์
ขอบคุณคนที่กดหัวใจให้นะคะเบียร์เหนื่อยมากเลยเบียร์ต้องการคนที่กดหัวใจให้เบียร์ตอนนี้เบียร์เหนื่อยมากคนที่กดหัวใจให้เบียร์เบียร์จะรักมาก ใครที่กดหัวใจให้เบียร์รัวๆเบียร์จะรักมาก รัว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 เลย ถูกไหมครับพี่ อ๋อไม่รู้ เนี่ยคุยกันน่ารักมากเลยถูกไหมครับพี่แบบแทนตัวพี่ๆน้องๆกันเงี้ยลูกค้ามาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปทำยำแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งวางกันนะทำยำแป๊บเดียวนะคะ
ไข่เค็มไข่ยำ
เออไข่เค็ม อะไรนะ อ๋อเปล่าหรอ ลูกค้าของใครไข่เค็มบ้านไหน ลูกค้าจ๋า พี่ไข่เค็มใส่ไข่แดงเค็มไปด้วยไหมรวมกันมันจะได้แบบว่าโอเค เอาหรอกไม่ทันแล้ว
เนี่ยตอนแรกทำไม่ศึกษา
รอเห็นแป๊บนึงแถมไข่เค็มข้าวก้อนหน่อย ไป เดี๋ยว พี่เจ๊นะกินสองคนเหรอกินสองคน ตายห่า
ยังงงอยู่ว่าจะกินหมดเปล่า
เออเอายังไงเดี๋ยวว่ากู
พอดีเขาแนะนำมาว่ามันอร่อย
ขอบพระคุณมากเลยค่ะลูกค้าใครแนะนำมากขอให้เขาร่ำรวยขอให้ได้ผัวเยอะๆนะ
สาธุอันนี้ขอคนคนมากินขอได้ไหมคะ พี่ ขอกลับก่อนนานนะลอยกระทง แจ้ง
กุ้งมีล้าไปเนี่ยกุ้งล้าไหม
แจ้งเวลากับคุณได้เลยแล้วก็กดจะไปก่อนค่ะ สี่ทุ่มยี่สิบ มอนี่โอหนึ่ง
วันนี้มาจ้ะลูก
นี่โอหนึ่งน้ำหนึ่ง
อ๋อมานี่เอามานี่เลยไม่เลยไม่เป็นไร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 ไม่ต้องลำบากไม่ต้องลำบาก เออไม่ต้องลำบากไม่เป็นไร มันไม่ได้ไลฟ์สดขายเครื่องสำอางช่างแม่ง พบใครแต่งชายหญิงเดี๋ยวเดี๋ยว
เลยใช่ไหมเท่าไหร่เนี่ย สามร้อยค่ะ
ไอ้ยะ ไอ้ยะ ไอ้ยะลังกะ เมาคือกัน เจเบียเปลี่ยนไปเป็นจิ้งจกไปแล้ว กุ้งเสร็จแล้วไปอะไรต่อ
แล้วอะไรต่ออ่ะ
จะไปรู้ไหมล่ะ รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน
เปิดฟ้า
ไม่เคย ไม่เคย กระเทยไม่เคยได้พัก <laughs> อุ้ยตายห่า
ยังไม่
หมึกล้าป่ะหมึกล้าป่ะ
ล้า
ล้าล้ายัง
ยัง ตายทั้งคืนอ่ะ
เลย โอ้เติมมาแล้ว <laughs> มันทรมานแค่ไหน เหนื่อยชิบหาย
ได้หมดแล้วจ้ะ
ช้าก็มาเรื่อย
ล้าแล้วเหรอ
พี่ไปเอาผักชีมาเร็วผักชีหมดแล้วเร็วๆ
เอ้า
อะไรยังอ่ะ อะไรวะ ผักชีไปเร็วอะไรอ่ะ
ผักชี
ทำไมอ่ะ
แม่ผักชีมา
เออ
แดงเค็มปลาร้า
พูดพบชายเสียงบีบเสียงร้องเป็นเสียงบีบ เออบีบไร รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไอ้ยัง ไอ้ยัง ขอเพลง Listen Beyonce หน่อย อยากเห็นเจ๊เบียร์พ่นไฟ <laughs> แดงมา
จ้า หมดนะหมดแล้วนะ
หมดแล้วเนาะ
อ่า
หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ววันนี้ ลมหายใจกูก็หมด <laughs> สู้สู้เออ สวัสดีหนึ่งร้อยคนค่ะดูด้วยตอนนี้พี่เอก พี่เอกวิไปแล้วล่าสุดหลุดไปแล้วจ้ะล่าสุดวิหลุดไปแล้วแต่งหน้า แต่งหน้า
ยังไม่เสร็จ
แต่งหน้าฮาโลวีนไปอีก แต่งทำไม
จะไปนอน
ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เธอสวนกัน
เจอสุด ไป
ทำไมเธอต้องหวานทุก
ทำไม อ่ะ คืออะไร ทำไม ไม่โทร
มีเสียงไง
ถึงเวลาที่ฉันมองตาฉันจะ
ฉันแต่ ยืนแล้ว
แล้ ว มันจะมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนให้เธอไว้
ใจจะใครเดือดร้อน
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอ
แต่งไปไหน
วอนหยุดน่ารักได้ไหมใจ
งงมาก แต่งไปไหน
ฉันคงละลาย
ไม่ต้องแต่งก็ได้กูเนี่ย เจ๊เบียร์ <laughs> รับส่งยำให้พระแม่คงคาไหมคะ <laughs>
หน้าตาของฉัน
ที่ดอก
มันต้อง
เป็นคำถามที่กูไม่มีคำตอบให้
ไว้แม่
<laughs> มา เมื่อกี้ที่สัญญาณตัดหายไปคือแม่โทรมา
ไว้ใจฉันคงละลาย
แม่โทรมาหาเรา แม่บอกว่าแม่ลอยกระทงแล้วแม่ลอยกระทงแล้วอธิษฐานเผื่อเบียร์แล้ว
ฉัน
แล้วเราก็ถามว่าแม่ขยำข้าวให้แมวยัง <laughs> แมวไปไหน
ไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันคงละลายโอ้ เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงๆใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนมองให้ทำยังไงใจมันถึงตกหลงรักเธอจนหมด ใจ
พอทานได้ไหมคะลูกค้าขาเป็นไงบ้างถึงสวรรค์ชั้นโลกเลยนะ อย่าบอกใครว่าเผ็ดนะ <laughs> สวัสดีครับลูกค้าพอทานได้ไหม พอทานได้เนาะกินได้อันไหนกินได้ไหมอ่ะ <laughs> วนอยู่ในเรื่องนี้แหละกูเนี่ย <laughs> เป็นไงบ้างเจ้โอเคไหม ตอนนี้แสบปากมากสองคนสั่งจานแม่งห้าจานไปเลยจ้าล่าสุด <laughs> ครับผมครับผมไม่รบกวนแล้วนะ วันนี้อาบน้ำแปรงฟันแล้วหรือยังยังค่ะสามวันแล้วจ้า หมักแวะอยู่อย่างเงี้ยละหนูมั่งหมามั่ง ขี้เกียจไลฟ์ไปเหอะไลฟ์ก็ไม่รู้จะพูดอะไรไปละ ขนมหวานหมดยัง หมดแล้วค่ะ ลูกค้าวันนี้ลูกค้ากินขนมหวานไปแปดถ้วยสั่งยำไปจานเดียว อ๋อ มีการแบบนี้ ให้มันมีรอยหน่อยนึง ให้กูเหนื่อยกับมึงวิ <laughs> อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน คุณแพรวคันนี้คุณแพรววันนี้ ไม่ทะเลาะกันค่ะ ไม่ทะเลาะนะคะ เดี๋ยวไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปคุยกับผู้ชายต่อ กินข้าวแบบคนรวยก็กินกัน
อันนี้คือ
ไอ้เหี้ย ไข่มันเหมือนจะเป็นไข่ลวกอะ ไม่เป็นไรวีไปกินได้ ขอพริกหน่อย กูต้มไวเกินช่างแม่งเถอะกินได้กินได้เหมือนกันแหละ
ขอบพริก
เออขอพริกหน่อย
มาเป็นโลเลยมั้ย
หน่อยเดียว กินไข่ต้มกับน้ำตาล
อันนี้คือไม่เครื่องเลย เอาไฟแต่มันเปลี่ยนดีกว่า
อันนี้หิวมากต้องการอาหารจากมือนุ่มๆมือกูนุ่มมาก นี่กล้วยทอกกล้วยทอก
นี่เก็บล้างล้าง เก็บไปล้าง เช้าค่อยมาล้าง
เช้าก็มาล้างนะ แล้ววิจะไปไหน
ไปนอนกูไม่ไหวแล้วกูเหนื่อย
อ้าวแล้วเมื่อกี้เหมือนจะไปลอยกระทง แล้วไหนกระทงอะ
ไม่รู้
ลอยแม่งข้างหน้าเลยลอยในอ่างนะไม่ต้องไปแล้ว
ไม่ว่าเจ๊จะปิดร้าน
โอ้ ไม่ต้องไปลงไปลอยแล้วเราแก่แล้วไม่ต้องไปลอยวิเอ้ยกลับบ้านนอนเถอะลูก กินแม่งมั่วๆแหละ กูจะแดกอะไรดีวะ มีอะไรให้กูกิน <laughs> ตักกรอบ เจ๊มากินไข่ดิบนะมันเหมือนไข่ลวกไง มันเหมือนไข่ลวก กินเถอะทั้งแม่
คือสรุปแล้วน้ำมันมีเหรอ
เออล้างมือแล้วเจ๊เจ๊ได้ไม่ต้อง
เจ๊ง่วงเหรอ
อะ เมายัง
เจ๊เขาง่วงเหรอ มาเมาหรอกเดี๋ยวมาเมาขับรถ ลักรถเขาเดี๋ยวมานะ
เออเดี๋ยวเจ๊ไปส่งหนูด้วยนะ
ตรงไหนอะ ไปสิไป กินไข่ดิบ
<laughs>
เอาแล้วอันนี้แช่ไหนคะเนี่ย
เราต้องปิดข้างล่างเลย
คืออันนี้น้ำมันคือแช่หมดทั้งหมดทั้งน้ำเลยเหรอหรือว่า
อืม เจ๊ กรองน้ำก่อน เจ๊อ่ะไป
โอ้ย เอา ต้องขาดไหนใส่เนี่ย เอาวางไว้นี่กัน
ใส่ถุงไว้แล้วเจ๊เออแยกๆได้เอาไว้ข้างก็ได้เออ แล้วพี่ชื่ออะไรเนี่ยยังไม่รู้ชื่อเลย
ชื่อหน่อย
พี่หน่อย
ก็นั่งเล่นเฟซเฟซพอดีพี่เขาบอกว่ารับงานวะไปดีกว่าแบบเราชอบงานจะเบื่องาน
อืม
ไม่ซีเรียสหรอกไม่ซีเรียสหรอก
เต็มที่ไปเจ๊
ตรงไหนเนี่ย
ในตู้เย็นข้างล่างอะเจ๊เออ
ข้างล่างใช่ไหม
อืมห้องฟิตอะ
โอเค
เออโอเค
ปิดบ้านปิดตัวแล้ว
ปิดประตูข้างดี
เราเห็นลูกค้าอิ่มเราก็อิ่มเนาะ ดูแล้วนะคะ
ไม่ไม่มีอะไรกินไม่น่ากินใช่มันเหมือนแบบเบื่อ เลยกินอะไรมั่วๆเอาไข่มาต้มก็ต้มไม่ค่อยสุกอีกเป็นไข่ลวก
กินไปดูทีเลยโอ้ยไอ้คนเงินเดือนไม่ทันออก
กินง่ายๆเจ๊เอ้ยอย่าไปเรื่องเยอะมัน
ก็กินงานเหมือนกันเมื่อเย็นนี้ก็กินไข่เจียว
อืมไข่เจียวไม่ไข่ต้มไม่ใช่แม่เนี่ย เอาได้อิ่มเนี่ย
ไลฟ์สดด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหเขาบอกไปห้องน้ำ
เจ๊บาปกรรมเถอะบาปกรรมอยู่ขอน้ำสักแก้วได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยว โอ้ยแก้ว
ไปกันไป
ได้
พรุ่งนี้เขามาล้างเหรอ
กับเจ๊เขาว่าไงเจ๊เขาง่วงละ
อืม เราก็ง่วงแล้วก็ไปกลับไปวันนี้เหนื่อยกัน ไม่เหมือนเดี๋ยวหนูกลับพร้อมเจนะเจไปส่งหนูด้วยเป็นไงรองเท้ามันกัดเราก็ถอดไปก่อน
ไม่มันเจ็บแต่พวกนี้เอาไอ้นี่มาเขาเรียกอะไรนะ
นี่หนูมีรองเท้า
เออ
อยู่ในร้านไปเอาไปไปเอาไปรองเท้าแตะน้ำไปอยู่ข้างบน
อ๋อที่เขาซื้อให้เหรอ
เออไปไปขึ้นไปเอามาไปไปเอารองเท้าหนูมาใส่ไป
เออจริงไม่ใช่
เออไป
ก็ว่า
เดินอืมมาเสิร์ฟใส่รองเท้ากีฬากูนึกว่าจะไปตีเทนนิส
ชอบเป็นพื้นอะ
อีโอ มาเสิร์ฟกูนึกว่าจะไปตีเทนนิส
กลับบ้านแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ เครือกล้วยโคตรสวยเลยอะ
อ่ะ
เครือโคตรสวยมากเลย
กล้วยไหนมันจะเน่าอยู่แล้วไหม
เฮ้ยนี่ทำอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้
สวยมากเลยเนาะ
เจ๊ก็เอาไปกินนะ
ลูกใหญ่กว่านี้โอเคอยู่ แจกซองเลย
กินข้าวอะไรไข่ต้ม
ไลฟ์สดเหรอเท่าไหร่อะคนดูอะพันยัง
สามร้อยกว่าคนคนมาด่าหนูเยอะแยะไปหมดเลย
อุ้ย เออไปด่าไปเถอะด่าแล้วเราก็โอเคเราด่าแล้วดัง
ด่าดัง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ย
อืมแม่แม่
เอ้าเราปิดตรงนี้ไหมเนี่ย
ไปเอาไอ้ไปเอาไป
อุ้ยโหเนี่ย
เป็นเก้าอี้ใจเป็นเก้าอี้ใจเป็นเก้าอี้ ใจเป็น
ตัวเทียนนะ
เจ๊วันนี้กินไม่น่าอร่อยเลยแต่ก็อ้ามลาปากคำ
โอ้ยไม่ไหนนอนอยู่แล้ว
เราอยู่กันง่ายๆอย่างเงี้ยเวลาไปเที่ยวค่อยสวย
ผู้บ่าวนะผู้บ่าวนะเขาบอกว่า
ใช่เวลาไปเที่ยวค่อยสวย
เขาบอกว่ารู้เลยบอกว่าทำงานอยู่เขาบอกว่าพี่มาเที่ยวสตังอยู่บอกเหรอแต่จริงๆแล้วเราไม่บอกเขาหรอก
มาเราไปเที่ยว มันเบื่อมันก็แล้วเที่ยวทุกวันเที่ยวทุกวันเหนื่อยนะ
ก็เราไม่บอกเขาเลยว่าเราอยู่แถวนี้
เที่ยวทุกวันเหนื่อยมากจริงบอกเลยเที่ยวทุกวันเหนื่อยหนูล้ามากเวลา
อาโกมากเลย
มันจะโทรมเวลาเที่ยวทุกวันอะโทรมไม่ไหว
ถูกต้อง มันต้องนอน
เที่ยวทุกวันโดนเย่เย่ทุกวันไม่ได้ ต้องทำงาน
ยี่เขาบอกเขาบอกว่าโสด
ใส่น้ำปลาเปล่าใส่ครับนี่น้ำปลาเนี้ยอร่อยมาก
เขาบอกว่าอีอีจะระวังโสด
น้ำปลาหอยเป่าฮื้อน้ำปลาหอยเป่าฮื้อเลอค่ามากกินอร่อยปลาเปล่าก็อร่อย
ไหนคะดูดูดูนั่งสิคะ
อร่อยกว่าน้ำปลาเนี้ยเจ๊
แต่ไม่ไม่จะพูดถึงว่าอร่อยนะใส่คุกข้าวก็อร่อยปรุงอะไรก็นัวแบบมันกลมกล่อม
นี่คงตำน้ำปลาต้องตำน้ำตำส้มตำคงอร่อยนะ
ใช่เนี่ยมะละกอเป็นสี่ห้าลูกเลยแต่บอกว่าไม่มี
มีไหม
มีค่ะ
อ่าแสดงว่าเขาไม่เห็น
นี่เห็น
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยตำพรุ่งนี้ตำให้หนูกินด้วย เอาแบบอร่อยๆเลยนะตำแบบลาวๆเลยเจ๊
อืมได้
หนูอยากกินแบบว่าไฟลุกหีบเลย
อืม
ไปแล้วกลับบ้านกลับช่องกันดีกว่า กลับบ้านแล้วโนเที่ยวค่ะไม่เที่ยวจ้ะ ไม่เที่ยวไม่ลอยกระทงไม่ใดๆทั้งสิ้น
โทรศัพท์อยู่ในชาม